สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับวินดี้กันอีกแล้วเนาะแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ย มาดูในส่วนของ RPM16 กันนั่นเองนะคะ ตรงนี้ว่าเข้าสู่ RP ใหม่แล้วนะคะ วันแรกของ RP กันเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะที่ RP โอ้ เปิดมาปุ๊บก็คือรู้สึกถึงแบบอะไรที่เป็นออกแนวฟาโรห์หรืออียิปต์นะ จริงๆ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ชุดตำนานนักรบ ว้าว มี skin ปืนด้วย งั้นเดี๋ยวเราจะไปอย่างเร็วๆเนาะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ดูด้านซ้ายบนเนาะ มันมีขึ้นเตือนอยู่นะคะ กดเข้าไป นี่เลย มันจะมีเขียนว่า M16 RP Team ใช่ไหม กับอีกอันนึงก็คือ M15 คะแนนโบนัส กดเข้าไปก่อนนะคะ M15 ก่อนเนาะ อันนี้คือเราทำไว้ก่อนที่จะรี RP นะคะ เราสามารถมากดรับได้ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนทางด้านของM16 Team RP เนี่ย เราจะต้องเปิด RP ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นมา ส่วนตัวก็คือซื้อ RP ล่วงหน้าไว้แล้วนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาเปิด RP กันเลย เปิดอัปเกรด แล้วก็นี่นะคะ ด้านซ้ายเราซื้อไว้แล้วนะ นี่ เรียบร้อยนะคะ ชุดแรกมาแล้วนะคะ DJ Dancer ค่ะ skin ปืน UMP แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ ตรงนี้ โอเค เมื่อเปิด RP เสร็จแล้วนะคะ กลับไปที่ซ้ายด้านซ้ายบนเนาะ กดเข้าไปที่ M16 Team RP นี่นะคะ เราจะกดของเพื่อนหรือว่าเราจะสร้างเองก็ได้นะคะ นี่ เท่านี้นะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในทีม RP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราสามารถมากดรับของต่างๆได้เลย สำหรับใครที่เปิด RP แล้วนะคะ อย่าลืมเข้าทีม RP นะคะ เพื่อความ คุ้มค่าที่สุดเนาะ เพราะว่ามันมีของให้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คูปองต่างๆนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ทางด้านของการ์ด RP นะคะ การ์ด เป็นการ์ดข้ามภารกิจนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับมาดูของในส่วนของ RP กันต่อนะคะ ก็ชุดไปแล้วเนาะ ตรงนี้เป็นหน้าของชุด DJ Dancer นะคะ กับทางด้านของ skin ปืน UMP นะคะ ตรงนี้ ไปอย่างเร็วๆนะคะ ก็จะมีทางด้านของ อ๋อ คือเขาใส่เข้าคู่กันเหรอ โอเค เป็นส่วนหัวเนาะ หมวก DJ Dancer นะคะ แล้วก็ skin หมวกนะคะ ตรงนี้ หมวกล่องลอยอารยธรรม อ่ะ ไปที่ท่าเต้นทางด้านของสายฟรีก่อนนะคะ เวล15 ท่าเต้นไลท์รัวๆ แหม ท่าเต้นเข้ากับชุดจริงๆ แล้วก็ที่ห้อยกระเป๋าเนาะ ในส่วนของเวล 20 ตรงนี้นะคะ จากทางด้านของสายเติมจะเป็นทางด้านของ skin ระเบิดควันและเวล 20 ในส่วนของสายฟรีจะเป็นทางด้านของร่มชูชีพพี่น้องในตำนาน อันนี้ร่มชูชีพคือน่ารักจริงๆ แล้วก็ทางด้านของเวล 25 นะคะสำหรับสายฟรีตรงนี้นะคะ มาแล้วนะตรงนี้ทางด้านของชุด Butterfly Fighter นั่นเอง อ๋อ ชุดฟรีรอบนี้เท่อยู่นะ ตำนานนักรบตรงนี้ก็คือเป็นเรียกว่าท่าประจำเลเวล 50 นะคะ เป็นชุดนั่นเองเนาะ แล้วก็ skin เครื่องบิน สายฟรีนะคะ จะได้ทางด้านของSLR นั่นเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ AK โว้ AK หลักสีสุด แล้วก็มาถึงเลเวล 50 นะคะ จากทางด้านของชุดตำนานนักรบนั่นเอง แล้วก็มาที่หน้าที่2นะคะ เป็นการหน้าทำภารกิจนะคะ ตรงนี้ กดไปดูที่ ticket นะคะสำหรับใครที่เติมแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้กดรับต่างๆเนาะ คือสมมติว่าถ้าเราเนี่ยมาตรงนี้ครั้งแรกใช่ไหมมาเปิดครั้งแรกเลยแต่เราจะเสีย 150 UC แต่ถ้าเราอ่ะเรียกว่าเติม RP เนาะเติม RP ครั้งแรกเรามาเปิดนะคะ แต่ถ้าเราเติม RP ติดต่อกันเนี่ย3ซีซั่นขึ้นไปนะคะ เราก็จะสามารถเปิดได้ฟรีเนาะ นี่ได้ตั๋วนะคะ ข้ามภารกิจมาอีก2ใบ แล้วก็ได้คะแนนขีดจำกัดเพิ่มมาอีก 75 นะคะ แล้วก็ในส่วนของภารกิจเนี่ยจะเปิดล่วงหน้า1สัปดาห์นั่นเอง มาดูตรงนี้นะคะว่ามีอะไรกลับมาให้เราสุ่มกันบ้าง ไหนดูหน่อยซิโอเค skin ฮอจากรอบที่แล้วนะคะ ตรงนี้ใครไม่ทันก็กดซื้อตรงนี้ได้นะคะ skin ฮอเนาะ แล้วก็ในส่วนของกล่องนะคะ ที่กลับมาให้สุ่มจะเป็นทางด้านของ RP 11 นะคะ ตรงนี้ RP Season 11 กับทางด้านของ RPM 3 ป่ะ โอ้ มี RP 8 ด้วยนะนี่ 11 ถูกละ RP S 11 ต้องเป็น S นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ลำดับต่อมานะตรงนี้ มานะคะอีกชุดหนึ่ง ชุดฟางฮิปฮอปนะคะ ตรงนี้ ชุดนี้นะคะ ได้จากการที่เราเอาแต้ม RP เนี่ยมาแลกเป็น เจ้าเหรียญนี้นะคะ เหรียญ RP เนาะ มาแลกเป็นตัวนี้แล้วก็มาสุ่มนี่ มาสุ่มที่หน้านี้ค่ะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะคะสำหรับทางด้านของ RPM 16 ก็คือจำง่ายๆเนาะทางด้านของ RP กับ Season เนี่ย2 RP เท่ากับ1 Season นะคะ วันนี้พาดูแบบเร็วๆนะคะ จะได้แบบว่าไม่ช้าเนาะ มาแล้วนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมกัน